สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะ ผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ TechLifeNow อยู่ผมเตอร์นะฮะ หลังจากที่หลายๆคนติดตามมาตั้งแต่เปิดช่องเนี่ย ก็จะเห็นว่าผมมีรีวิวพวก gaming gear อย่างเช่น เกมมิ่งคีย์บอร์ดไปเมื่อนานมาแล้วนะครับผม แล้วก็จริงๆจะมี gaming mouse อีกตัวหนึ่งแต่ว่าตัวนั้นจนวันนี้ก็ยังไม่ลงนะครับผม แต่ว่าวันนี้เราขอข้ามมาก่อนกับการรีวิวเจ้าตัว Cougar Minos XT ตัวนี้นะผมก็เรียกว่าเอ่อเป็นเมาส์ที่ค่อนข้างจับต้องได้ง่ายนะผมด้วยราคา หกร้อยเก้าสิบ บาทเพียงเท่านั้นนะผมใครอยากได้ gaming mouse เริ่มต้นราคาถูกๆเนี่ยตัวนี้ตอบโจทย์อย่างแน่นอนนะผมสำหรับสเปคการจับถือประสบการณ์การใช้งานของผมเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวรับฟังหลังจากนี้นะผมแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมฝากกด Subscribe จะได้เป็นแรงผลักดันแรงพัฒนาช่องของเราให้ไปได้ไกลยิ่งขึ้นกว่าตอนนี้อีกนะครับผมก็ฝากทุกคนกด Subscribe กันด้วยนะผมก็ไปดูกันเลยครับ โอเคสำหรับเจ้า Minos XT นะครับผมก็อย่างที่บอกไปว่ามันเป็นเมาส์ราคาจับต้องง่ายด้วยราคา หกร้อยเก้าสิบ บาทเพียงเท่านั้นนะผมสำหรับ Tech Spec หรือว่าเอ่อ Spec เกี่ยวกับพวกฮาร์ดแวร์ต่างๆของตัวเมาส์เป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวไปดูกันเลยครับสำหรับ Cougar Minos XT นะครับผมในส่วนของเซนเซอร์เนี่ยจะใช้เป็นเซนเซอร์ เอ ดี เอ็น เอส สามศูนย์ห้าศูนย์ แบบ Optical Gaming Sensor นะครับผมก็เป็นเซนเซอร์ที่ค่อนข้างเรียกว่าเอ่อเป็นกลุ่มราคาที่จับต้องได้เนี่ยจะใช้เซ็นเซอร์ตัวนี้กันเป็นหลักนะครับผมแล้วก็ ดี พี ไอ เนี่ยสามารถปรับสูงสุดได้ที่ สี่พัน ดี พี ไอ นะครับผมแล้วก็ polling rate เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพัน เฮิร์ตซ์ นะครับผมสำหรับเจ้าตัวสวิตช์ของตัวนี้เนี่ยจะใช้เป็นสวิตช์ยี่สิบ ล้านครั้งของเจ้าตัว Cougar เองนะครับผมก็คือทาง Cougar เนี่ยทำสวิตช์นี้ขึ้นมาเองนะครับผมแล้วก็เคลมไว้ว่าสามารถกดได้สูงสุดที่ ยี่สิบ ล้านครั้งนะครับผมสำหรับ Cougar Minos XT นะครับผมสาย ยู เอส บี สำหรับตัวนี้เนี่ยจะเป็นสาย ยู เอส บี ที่เป็นสายพลาสติกเป็นแบบปกติเลยนะครับผมความยาวเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตรหรือว่า หนึ่งจุดแปด เมตรนั่นเองนะครับสำหรับขนาดและน้ำหนักของเมาส์นะครับผมก็เมาส์ตัวนี้เนี่ยมีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ หกสิบเก้า กรัมนะครับผมไม่สามารถเพิ่มตุ้มถ่วงน้ำหนักหรืออะไรอย่างนี้ได้นะครับผมก็เรียกว่าน้ำหนัก fix อยู่ที่ หกสิบเก้า กรัมเลยนะครับผมแล้วก็ขนาดของเจ้าตัวเมาส์เองเนี่ยก็จะอยู่ที่ความยาวนะครับผม หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตรนะครับผมแล้วก็ความกว้างเนี่ยอยู่ที่ หกสิบแปด มิลลิเมตรนะครับผมแล้วก็ความสูงเนี่ยอยู่ที่ สามสิบแปด มิลลิเมตรนั่นเองครับกลายของตัวเมาส์ทางด้านล่างนะครับผมจากในวิดีโอเนี่ยก็จะเห็นว่ามีกลายอยู่ทั้งหมด สาม จุดด้วยกันนะผมด้านบนเนี่ยมีทั้งหมด สอง จุดเนาะแล้วก็ด้านล่างเนี่ยมีอีกหนึ่งจุดเป็นจุดใหญ่ๆนะครับผมที่ด้านล่างของตัวเมาส์นะฮะ สำหรับวัสดุของเจ้าตัวเมาส์ตัวนี้นะครับผมก็เรียกว่าทำออกมาได้ simple แล้วก็เรียบง่ายมากๆนะครับผมก็คือเปอร์เซ็นต์หลักๆประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยของตัวเมาส์ก็คือจะเป็นพลาสติกแบบที่เห็นในวิดีโอเลยนะครับผมก็เป็นพลาสติกเรียบง่ายธรรมดาธรรมดาเลยนะผมซึ่งข้อดีสำหรับวัสดุแบบนี้เนี่ยนั่นก็คือเวลาเรามีคราบเหงื่อหรือว่ารอยนิ้วมือต่างๆเนี่ยสามารถเอาผ้าชุบน้ำหมาดๆมาเช็ดทำความสะอาดได้แบบง่ายๆเลยนะครับผมรอยเหล่านั้นเนี่ยก็จะหายออกไปอย่างรวดเร็วเลยนะครับผมสำหรับวัสดุแบบนี้ก็คือหนึ่งข้อดีสำหรับการทำความสะอาดนะครับผมแล้วก็ตัวสายเนี่ยอย่างที่บอกไปว่าเป็นพลาสติกเนาะก็สามารถเช็ดทำความสะอาดได้ง่ายอีกเช่นเดียวกันนะครับผมแล้วก็กลายเมาส์ด้านล่างเนี่ยถึงแม้จะเป็นยางนะผมแต่ว่า การใช้งานเนี่ยก็สามารถใช้งานได้อย่างสะดวกรวดเร็วดีนะผมไม่ได้มีปัญหาในการเลื่อนเมาส์แต่อย่างใดนะครับผมแล้วก็ด้านใต้ของตัวเมาส์เนี่ยอย่างที่หลายคนเห็นในตอนนี้นะครับผมก็จะเห็นว่าจะมีปุ่มในส่วนของ ดี พี ไอ แล้วก็ polling rate นะครับผมซึ่งค่า default ของเจ้าตัว ดี พี ไอ ของตัวนี้เนี่ยเมื่อเรากดไปที่ปุ่ม ดี พี ไอ นะผมก็จะสามารถตั้งไว้เป็น เจ็ด ระดับได้นะผมซึ่งสามารถตั้งในซอฟต์แวร์ในคอมพิวเตอร์ได้อีกทีหนึ่งเนาะแต่ว่าสำหรับ default เนี่ยแบบใครไม่อยากโหลดซอฟต์แวร์นะผมก็จะเริ่มที่ ห้าร้อย เนี่ยที่เป็นสีแดงนะครับผมแล้วก็ไล่ไปเป็น หนึ่งพัน หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ หรือว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับผมแล้วก็ สองพัน สองพันห้าร้อย แล้วก็ไปจบที่สีขาวที่ สี่พัน ดี พี ไอ นะครับผมก็เรียกว่าเป็นค่าสูงสุดของเจ้าตัวนี้แล้วเนาะแล้วก็สำหรับ polling rate เนี่ยก็อย่างที่บอกไปนะผมว่ามีทั้งหมด สี่ ระดับสูงสุดที่ หนึ่งพัน นะครับผมก็คือเริ่มที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ที่สีแดงนะครับผมจบที่ หนึ่งพัน ที่เป็นสีม่วงเนาะก็สำหรับหลายๆคนเนี่ยน่าจะตั้งที่ หนึ่งพัน อยู่แล้วนะครับผมสำหรับค่า polling rate ตรงนี้นะฮะโดยส่วนของความนิ่มในการกดนะครับผมอย่างที่บอกไปว่าเอ่อเดี๋ยวเราจะมีเสียงของการกดให้ฟังอีกทีนึงเนาะแต่ว่าความนิ่มเนี่ยถ้าความนิ่มเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมตัวนี้เนี่ยผมให้ความนิ่มอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเนาะก็ค่อนข้างนิ่มพอสมควรนะครับผมใครที่ชอบการกดแบบนิ่มๆไม่อยากใช้แรงเยอะเนี่ยแบบเออบางทีแค่ถูนิ้วไปก็กดโดนแล้วเนี่ยก็แนะนำให้ใช้เป็นเมาส์สไตล์นี้ก็เหมาะดีนะครับผมเพราะว่าปุ่มเนี่ยค่อนข้างทำออกมาได้นิ่มมากๆนะครับผมใครที่ชอบเมาส์สวิตช์นิ่มๆเนี่ยน่าจะชอบตัวนี้เนาะสำหรับตำแหน่งของปุ่มต่างๆนะครับผมก็จะมีอยู่ทั้งหมดประมาณ หก จุดด้วยกันเนาะก็คือคลิกซ้ายคลิกขวานะครับผมแล้วก็คลิกลงไปตรง scroll เมาส์นะครับผมอีกหนึ่งจุดก็จะเป็นการคลิกตรง scroll เมาส์นะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของปรับโหมดของแสงเนาะก็จะอยู่ถัดจากตรง scroll เมาส์ลงมานะครับผมก็สามารถปรับแสงตรงนี้ได้เป็นค่า default ของเขานะครับผมแล้วก็ปุ่มทางซ้ายของตัวเมาส์เนาะก็จะเป็น backward forward เป็นค่า default ไว้นะครับผมตรงนี้ก็สามารถตั้งได้ในซอฟต์แวร์ทั้งหมดเลยนะผมก่อนที่เราจะไปดูในส่วนของซอฟต์แวร์เนี่ยเดี๋ยวเราจะพาไปฟังเสียงของเมาส์กันก่อนนะผมว่าการกดปุ่มต่างๆเนี่ยให้เสียงออกมาเป็นยังไงนะครับ สำหรับในส่วนของซอฟต์แวร์นะครับซอฟต์แวร์ตัวนี้เนี่ยก็สามารถตั้งได้หลากหลายส่วนด้วยกันนะผมเริ่มที่หน้าแรกเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการปรับสีไฟและโหมดไฟต่างๆนะครับผมก็สามารถปรับในการใช้งานเนี่ยต่างๆได้ทั้งหมด สาม จุดด้วยกันนะผมในการแสดงไฟของเจ้าตัวนี้ก็คือตรงท้ายเมาส์นะครับผมเป็น หนึ่ง จุดในการแสดงสีไฟเนาะแล้วก็ตรง scroll เมาส์นะครับผมอีก หนึ่ง จุดแล้วก็ตรงโลโก้ของเมาส์เนี่ยอีก หนึ่ง จุดนั่นเองนะครับซึ่งในการปรับสีไฟเนี่ยมีโหมดต่างๆให้เลือกมากมายนะครับผมแต่ว่า หลายๆคนเนี่ยก็น่าจะเป็นการตั้งเป็นแบบ wave เนาะให้มันหมุนไปเรื่อยๆนะครับผมแต่ว่าใครเนี่ยที่ต้องการจะตั้งเป็นแบบเหมือนเสียงหัวเอ่อเป็นจังหวะของหัวใจหรือว่าเอ่อเป็นการกระพริบหรือว่าเป็นการเอ่อทำเป็นแสงวูบวาบวูบวาบต่างๆเนี่ยก็สามารถเลือกใช้งานได้จากตรงนี้นะครับผมหรือว่าปรับได้จากตรงปุ่มในการปรับเปลี่ยนโหมดไฟได้ตรงกลางเมาส์เลยนะครับผมอย่างที่บอกไปเนาะแล้วก็สามารถปรับในส่วนของ ดี พี ไอ นะครับผมแล้วก็ polling rate นะครับผมในส่วนว่าอยากได้เป็นกี่เฮิร์ตซ์นะครับผมแล้วก็ ดี พี ไอ เนี่ยเจ็ดระดับอย่างที่บอกไปอยากแต่ละระดับเนี่ยจะตั้งเป็นสีอะไรความเร็วเป็นเท่าไหร่เนี่ยก็สามารถเลือกได้จากตรงหน้านี้เลยนะครับผมแล้วก็อีกหน้านึงเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการตั้งหกปุ่มนะครับผมที่ว่าเราจะเลือกว่าหกปุ่มนี้เนี่ยใช้เป็นโหมดอะไรบ้างนะครับผมเช่นคลิกซ้ายคลิกขวาอยากตั้งเป็นอะไรนะครับผมรวมเป็นสองอันแล้วนะครับแล้วก็ปุ่ม backward forward ทางข้างๆเมาส์เนี่ยก็สามารถตั้งได้เช่นเดียวกันนะผมว่าอยากจะตั้งเป็นอย่างอื่นไหมไม่ใช่ย้อนกลับกับข้ามไปข้างหน้าหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของตรง scroll mouse นะครับผมที่สามารถกดลงไปได้เนี่ยก็สามารถเปลี่ยนแปลงค่าตรงนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งจุดเนี่ยก็คือจุดที่เอาไว้เปลี่ยนโหมดไฟเนาะตรงนี้เนี่ยก็สามารถเลือกได้ว่าจะตั้งโหมดไฟเป็นแบบไหนหรือว่าจะเปลี่ยนปุ่มโหมดไฟเป็นปุ่มอย่างอื่นหรือเปล่าอะไรแบบนี้ก็สามารถเลือกได้เช่นเดียวกันนะครับผมแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นส่วนของ macro นะครับผมการตั้ง macro เมาส์นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยใครที่อยากจะใช้ macro เมาส์ในการใช้งานฟีเจอร์ต่างๆอะไรอย่างนี้เนี่ยก็สามารถกดตรงนี้ในการที่จะ ตั้งฟังก์ชัน macro ได้นะครับผมว่าเราอยากจะเซตเป็นอะไรเนาะซึ่งก็สามารถเซฟเป็นโปรไฟล์ของเราได้นะครับผมเพื่อแบ่งปันให้คนอื่นที่อยากใช้เหมือนเราหรือว่าเราเก็บเป็นโปรไฟล์ของเราไว้เพื่อใช้ในเมาส์เวลาเราใช้ในคอมอื่นๆก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับหลังจากที่รู้สเปคฮาร์ดแวร์ต่างๆกันไปครบถ้วนหมดแล้วนะครับผมในส่วนของซอฟต์แวร์ด้วยเช่นเดียวกันเนี่ยทีนี้ผมจะมาพูดถึงประสบการณ์การใช้งานของผมกันก่อนเลยนะครับผมก็สำหรับการใช้งานเนี่ยผมก็เล่นเกมค่อนข้างเยอะอยู่เนาะในหลายๆเกมที่เป็นสไตล์แบบ เอฟ พี เอส นะครับผมก็ผมก็เวลาเรามีการสะบัดเมาส์ในการที่จะ ตามศัตรูต่างๆเนี่ยตรงนี้ก็สามารถทำได้ค่อนข้างดีนะครับผมเวลาเราสะบัดเมาส์ไปมาเนี่ยมันสามารถเป็นแบบเออตามด้วยความรวดเร็วตามที่เราต้องการได้ดีนะครับผมไม่ได้มีอาการเมาส์หลอนหรือว่าเอ่ออาการมันแบบตามไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยไม่มีนะครับผมแล้วก็ในการจับเมาส์เนี่ยผมจับเป็นแบบ claw นะครับผมผมไม่ได้จับเป็น palm เนาะ palm ก็คือจับแบบนี้นะผม claw คือจับแบบนี้เนาะซึ่งผมจับแบบ claw เนี่ยเวลาจับแบบ claw นะครับผมเวลาเรากดเนี่ยมันจะมีอาการเมื่อยนิดนึงถ้าส่วนของกระดองเมาส์เนี่ยมันไม่สัมผัสกับตัวอุ้งมือของเราเนาะแต่ว่าถ้าคุณเป็นคนที่ไม่ได้เล่นเกมติดกัน หก เจ็ด แปด ชั่วโมงไม่ลุกไปไหนเลยเนี่ยอันนี้ไม่มีปัญหานะครับผมเพราะว่าเวลาเราลุกไปทำอย่างอื่นกลับมามันก็ไม่ได้รู้สึกเมื่อยแล้วนะครับผมแต่ว่าถ้าเล่นนานขนาดนั้นเนี่ยอาจจะเมื่อยสักนิดนึงนะครับผมไม่ใช่แค่เมื่อยมือเมื่อยก้นด้วยนะครับผมแล้วก็ในการจับแบบนี้เนี่ยก็ค่อนข้างจับได้ถนัดดีนะครับผมแต่ว่าอาจจะมีนิ้วหลุดไปเล็กๆนะครับผมในส่วนของทางขวาเนาะนิ้ว นางนิ้วก้อยนะครับผมตรงนี้อาจจะหลุดนิดนึงแต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหามากนักนะครับผมแล้วก็ในการกดเนี่ยอย่างที่บอกไปว่าเป็นสวิตช์ที่ค่อนข้างนิ่มมากๆนะผมนิ่มประมาณ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ จาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่นิ่มสุดๆเนี่ยเวลามันกดเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะใช้แรงค่อนข้างน้อยมากๆนะผมเพราะฉะนั้นเนี่ยอาการเมื่อยในการกดลงไปเนี่ยมันก็มีน้อยลงนะครับผมแต่ว่ามันจะเมื่อยในการจับของแต่ละคนมากกว่าเนาะแต่ว่าใครที่จับเป็นแบบปรามเนี่ยมันก็สามารถกดได้แบบสบายๆและนิ่มมากๆนะครับผมใครที่ชอบเมาส์นิ่มเนี่ยน่าจะชอบตัวนี้อย่างแน่นอนนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย โดยสรุปแล้วก็ต้องบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยค่อนข้างตอบโจทย์ในงบประมาณไม่เกิน หนึ่งพัน บาทเนาะด้วยวัสดุที่ค่อนข้างสมกับราคานะครับผมงานประกอบที่ค่อนข้างทำได้แน่นดีนะครับผมไม่ได้มีปัญหาว่าเอ้ยสวิตช์มันโคลงเคลงหรือว่าดูไม่ได้แน่นมากอะไรแบบนี้เนี่ยไม่มีปัญหาตรงนั้นเนาะแล้วก็การจับโดย ลักษณะทั่วๆไปอย่าง Crown หรือ Palm เนี่ยก็สามารถทำได้ดีนะครับผมแล้วก็การสะบัดเมาส์ต่างๆเนี่ยทำได้โอเคเลยนะครับผมแล้วก็ polling rate ในส่วนของการตอบสนองแล้วก็ ดี พี ไอ เนี่ยทำได้แม่นยำนะครับผมไม่มีอาการหลอนหรือวืดอะไรต่างๆเนี่ยไม่มีนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยในราคา หกร้อยเก้าสิบ บาทไม่เกิน หนึ่งพัน บาทเนี่ยผมว่าตัวนี้ค่อนข้างตอบโจทย์มากๆสำหรับใครที่ต้องการจะลองเมาส์เกมมิ่งตัวแรกเนี่ยตัวนี้ก็ตอบโจทย์เช่นเดียวกันนะครับผมแล้วก็สีของตัวนี้เนี่ยมีสีดำที่เห็นอยู่ในตอนนี้นะครับผมแล้วก็อีกสีนึงเนี่ยจะเป็นสีชมพูเนาะสำหรับสาวๆที่อยากจะได้คอมเซตประกอบเป็นแบบสีชมพูขาวอะไรแบบนี้เนี่ยอีกสีหนึ่งก็เหมาะมากๆนะครับผมสำหรับการที่จะเอาไปประกบคู่กับคีย์บอร์ดหรือหูฟังที่เป็นสีชมพูแบบนี้นะครับผมก็ลองไปชมลองไปดูในส่วนของร้านค้าที่ผมจะแนบไว้ที่ใต้ลิงก์คลิปนี้นะครับผมใน Shopee ได้ว่าเอ่อมันเป็นอะไรยังไงสีชมพูอีกสีนึงเป็นยังไงนะครับผมแล้วก็สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับทางร้านได้เลยนะครับผมก็ต้องขอบคุณทาง Cougar Thailand มากๆเลยนะครับผมที่ส่งมาให้ทดลองใช้แล้วก็รีวิวกันในวันนี้นะผมก็หวังว่าทุกคนจะโอเคกับการกลับมารีวิว Gaming Gear ในครั้งนี้เนาะก็มีอะไรก็ติชมคอมเมนต์กันมาได้นะผมเพราะว่านานๆกลับมาทำทีก็อาจจะหลงหลงลืมๆหรือว่าตกหล่นไปบางส่วนเนาะก็ฝากทุกคนกันด้วยนะผมแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยฝากกด Subscribe กันด้วยนะผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปดีๆจากช่องของเรากันอีกนะครับผมแล้วก็หวังว่าจะเจอทุกคนในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ